มาค่ะบัดนี้มากินข้าวนำกันข้าวเช้าเนาะค่ะเนาะกินคนเดียวค่ะ <laughs> มีตั๊กแตนขั่ว ตำบักหุ่งเฮิม ส้มผักเสี้ยนน้อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะแล้วก็แกงเห็ดแกงเห็ดเกลือที่เก็บมาไว้นั่นล่ะค่ะ ถ้าอยากก็ค่อยแกงกินเนาะค่ะเนาะ อันนี้ผักตบผักตบ ค่ะแล้วก็หน่อไม้เสริมหน่อไม้ป่าเนาะค่ะเนาะพี่ฮักเพิ่นเอามาให้ค่ะ อ่ะ มาค่ะมาบัดนี้มากินข้าวนำกันตำบักหุ่งเฮิมเนาะค่ะเนาะใส่บักกอกอย่างดีค่ะ ตั๊กแตนหล่นผ้าเลยค่ะที่ขาดบ่ได้ข้าวเหนียวหล่นกองเนาะค่ะเนาะ <laughs> เบิ่งข้าวเหนียวหล่นกองพี่น้องเอ้ยพู้นนะ ข้าวเหนียวล้นกล่องค่ะมาเด้อค่ะบัดนี้มากินข้าวนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ สำบายดีกันสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะมาพ้อกันกับมาดามบ้านนาคือเก่าละค่ะกินง่ายอยู่ง่ายสไตล์มาดามบ้านนาเนาะค่ะเนาะ ตำบักหุ่งเฮิมแล้วก็ แกงเห็ดเนาะค่ะแกงเห็ดเกลือมื้อนั้นล่ะค่ะแล้วก็ลวกดอกผักตบนี่บ้านผู้ใดมีค่ะนี่ อยู่บ้านเอิ้นผักตบเนาะค่ะเนาะนี่เนาะ แล้วก็หน่อไม้ป่าค่ะพี่ฮักเพิ่นเอามาให้เนาะค่ะเนาะหน่อไม้ป่า แล้วก็ ตั๊กแตนตั๊กแตนเพิ่นไต่มาใหม่ๆค่ะเพิ่นมาขายให้ค่ะ ผสมผักเสียนน้อยนึงเนาะค่ะเนาะมาค่ะมามากินข้าวกับมาดามบ้านนาเนาะค่ะเนาะ กินง่ายๆอยู่ง่ายๆแบบบ้านเฮานี่แหละค่ะ กินอันอื่นบ่เป็นค่ะกินอาหารฝรั่งบ่เป็นต้องกินแบบนี้ค่ะบ่ได้คือข้าวเหนียวเนาะค่ะเนาะกับตำบักหุ่งค่ะ มาค่ะน้ำลายแตกแล้วมากินนำกันเด้อค่ะกินคนเดียวนี่ล่ะค่ะ กินคนเดียวกินคนเดียวแซ่บคนเดียวเอาพี่น้องอะไรเป็นหมู่เนาะค่ะเนาะ อืม ตำบักหุ่งเฮิมแซ่บแซ่บ กินโชว์พี่น้องก่อนมื้อนี้ <laughs> เฮ็ดคลิปบ่เก่งอย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อเป็นกำลังใจให้กันโดนเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ หึ อารมณ์ตั๊กแตนปิว แซ่บค่ะตั๊กแตน กินง่ายอยู่ง่ายกินแบบนี้ค่ะกินแบบนี้แม่นไป เที่ยวบ้านพ่อใหญ่อยู่เมืองนอกก็กินแบบนี้ค่ะขาดบ่ได้อีหลีค่ะ ตอนแรกไปเนาะ พ่อใหญ่พาไปซื้อข้าวเหนียวอุ้ยรอดตายแล้วนึกว่าแม่นสิบ่มีข้าวเหนียวนึกว่าแม่นสิหายากเนาะค่ะเนาะค่ะอยู่ร้านไทยมีซุอย่างเลยค่ะ ข้าวเหนียวก็มีกินข้าวเหนียวตลอดเลยค่ะไปเที่ยวบ้านพ่อใหญ่หกเดือน แต่ว่าพ่อใหญ่ก็ คนบ่มีเงินเนาะค่ะเนาะเออแต่ก็เราก็สามารถให้กินอาหารไทยได้อยู่ค่ะบ่ห่วงเลา คนบ้านบ้านคือกันค่ะพ่อใหญ่ปีหน้าเลาสิมาอยู่บ้านก็มีโครงการอยากเลี้ยงวัวเนาะค่ะเนาะเลี้ยงฟาร์มวัวค่ะแต่ว่าสิเป็นไปได้บ่เนาะค่ะเนาะ ร้อนแต่เช้าเลยค่ะมื้อนี้ ผักตบอันนี้กินกับตำบักหุ่งแซ่บเนาะค่ะเนาะกินสดก็แซ่บแต่ว่า ส่วนมากสิอยากลวกกินค่ะ เอาพี่น้องหั้นล่ะเป็นหมู่ แต่กี้เล่นแต่เฟซ บัดนี้มาลองเฮ็ด YouTube เบิ่งบ่แม่นหยังเด้อค่ะคิดว่าเราสิได้ไป คิดว่าปีนี้สิได้ไปบ้านพ่อใหญ่อีกไปเที่ยวบ้านพ่อใหญ่อีกคิดว่าสิเฮ็ดคลิปไปเก็บเห็ดพะนะเห็นเห็ดหลายหลายอยู่บ้านพ่อใหญ่แหมค่ะ บัดนี้อั่นมันมีบักโควิดนี่ล่ะค่ะฝันก็เลยสลายเลยบ่ได้ไปซ้ำ เป็นคนหน้าลาวๆอีสานพันธุ์แท้กินก็กินของลาวๆ <laughs> ไปอยู่ไกลปานใดก็กินข้าวเหนียวว่าซั่นหมู่เขาแซว ไปอยู่ฮอดเมืองนอกเมืองนาไปเที่ยวเมืองนอกเมืองนาก็กินข้าวเหนียวพะนะโอ๊ยแฮ่งย้านบ่มีขายอยู่ซั้นย้านหายากอยู่ซั้นเนาะ โชคดีพ่อใหญ่ไปหาไว้ ไว้ท่าแล้วก่อนเลาสิมาฮักไปเนาะค่ะเนาะ ตำบักหุ่งเฮิมแซ่บแซ่บ มาดามบ้านนา สมชื่ออีหลีเด้พี่น้อง ไปเก็บผักไป มีหยังเฮ็ดหมด เก็บผักไปก้นขี้โป่มไปเก็บเห็ดเก็บผักบุ้งนำทุ่งนำท่า เพราะว่ามองเห็นอนาคตเจ้าของแล้ว ปีหน้าพ่อใหญ่เกษียณมาสิพากันเลี้ยงวัวว่าซั่นมีโครงการค่ะ เลี้ยงวัวเลี้ยงวัวปลูกผักปลูกผักไร้สารกินไหมค่ะมักแบบนั้นไหมค่ะ เลี้ยงวัวเป็นรายได้เสริมเนาะค่ะเพราะว่า คิดว่าเงินเกษียณพ่อใหญ่ก็คือสิ บ่ได้หลายดอกเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเลาก็ บ่แม่นคนที่สิรวยเนาะค่ะการงานเลาก็ธรรมดาธรรมดาเนาะค่ะเนาะ คือวาสนาเฮามีเฮาได้ส่ำพ่อใหญ่ก็ ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะเออคือวาสนาเฮามีส่ำนี้เนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็อนาคตกับเราก็สิ มี พอได้เลี้ยงได้เกี่ยเฮาอยู่ติเฮาก็หารายได้เสริมไปอีกเนาะค่ะเนาะเลี้ยงวัวนั่นล่ะค่ะ สิมาใช้แต่เงินเกษียณเราก็คือสิเป็นไปบ่ได้ดอกค่ะเพราะว่า เราบ่แม่นคนรวยเนาะค่ะเนาะเราต้องมีรายได้เสริมอยู่แบบง่ายๆกินง่ายๆ ส้มผักเสี้ยน เฮ็ดเองไหมพี่น้อง มันบ่หลาย มื้อไปเก็บผักบุ้งนะคะได้เก็บมา เห็นอยู่นาได้เก็บมา มันบ่หลายปานใดแต่ว่าแซ่บๆค่ะน้อยๆแซ่บๆพี่น้อง เป็นคนมักเฮ็ดกินเองเนาะค่ะเนาะ กับข้าวถุงกับข้าวตลาดนี่สิบ่ค่อยได้เงินดอกค่ะเพราะว่าเป็นคนมักเฮ็ดกินเอง เกือบทุกๆอย่างอะค่ะเฮ็ดกินเอง น้อยที่สิไปซื้อเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ผักคือกันมักปลูกกินเองค่ะปลูกอยู่ข้างบ้านนิดๆหน่อยๆเราก็ได้เก็บเฮ็ดกับข้าวได้ <laughs> อืมคลิปนี้มากินโชว์พี่น้องเลยบัดนี้ <laughs> กินโชว์ เดียวๆเลย หัดออกกล้องก่อนสิได้บ่เขินเนาะพี่น้องเนาะ หัดออกกล้องหัดเว้าก่อน สิได้บ่เขิน ของพวกนี้อยู่บ้านเฮามันก็พอหาได้เนาะค่ะเนาะลงทงลงทาอยู่นำหนองนำหยังก็พอมีเนาะค่ะเนาะ ก็พอหาได้ เฮาบ่ต้องซื้อก็ได้จั่งซี้เนาะค่ะเนาะถ้าถ้าคนมักซื้อก็ซื้ออยู่แล้วล่ะค่ะแต่ว่านี่เป็นคนบ่ค่อยมักซื้อปานใด <laughs> เป็นคนแบบว่าอยู่แบบพอเพียงแหน่จักหน่อยอยู่ผู้ใดเพิ่นก็ว่าอยู่ ก็บ่แม่นว่าขี้เหนียวดอกเนาะค่ะเนาะเฮามักชีวิตแบบนี้เนาะค่ะเนาะ บ่แม่นว่าได้ฝรั่งรวยๆสิได้เฟ้อฟ้าแต่ว่าคิดว่าแม่นได้รวยก็คือสิบ่เฟ้อฟ้าดอกค่ะเป็นคนผู้นี้ <laughs> คิดว่า เอากะซั้นคลิปนี้มันสิยาวเกินเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็พอส่ำนี้เนาะค่ะเนาะมาดามบ้านนาก็สิกินต่อไปเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็ขอลาพี่น้องอ่าแค่นี้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันสิยาวเกินเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆนะคะที่เขามาคอมเมนต์ที่เขามาติดตาม กดกระดิ่งให้เป็นกำลังใจให้มาดามบ้านนาเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปใหม่นะคะบ๊ายบาย